เอาถามนักกีฬาดิ
เน้นเข้าร่วมกับตำนานครับ ไม่เอาตำแหน่งครับ
อ๋อจะหวังแชมป์ชักเขย่ออย่างเดียวเลยค่ะ
เดี๋ยวจะให้ปีนี้
เออ
แชมป์แน่นอนค่ะ
แชมป์กีฬาอะไรคะ
ชนะแน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ อ๋อเขามาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์ ประธานสีเขียวกันนะคะ วันนี้คุณคุณจะมาคว้าแชมป์ไหมคะ
เอาถามนักกีฬาดิ
วันนี้มาเน้นเข้าร่วมกับตำนานครับ ไม่เอาตำแหน่งครับ
โอเค คนอื่นถามเพื่อนหรือยังไม่เอาตำแหน่ง
แล้วเอาตำแหน่งหรือตำนาน
เอาตำนานค่ะ
เอาตำนานค่ะ เอาตำนานนะคะ สีนี้เขาจะเอาตำนานนะคะเขาไม่เอาตำแหน่งเดี๋ยวเราไปถามสีฟ้ากันต่อนะคะ สีฟ้าเนี่ยเขานำทีมโดย อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ วันนี้จะมาเอาแชมป์ไหมคะหรือจะเอาตำนาน
อ๋อจะหวังแชมป์ชักเขย่ออย่างเดียวเลยค่ะ
โอเคจะให้เป็นเป็นแกนนำใช่ไหมคะ
เอออย่างเดียวใช่เพราะว่าเราแรงเยอะ
เออขอสัมภาษณ์นักกีฬาหน่อยนะคะ คนนี้นักกีฬาหรือเปล่าคะเนี่ย ไหนนักกีฬานักกีฬาสี จ๋าคุณจะมาเอาแชมป์ไหมคะปีนี้
ที่หนึ่งแน่นอนค่ะ
ที่หนึ่งแน่นอนใช่ไหมกีฬาอะไรคะคุณมาวันนี้กีฬาอะไรคะ
ชักเขยอค่ะกำลังจะลงเนี่ย
อ๋อชักเขยอใช่ไหมคะเราจะไปลงไปสัมภาษณ์นักกีฬาชักเขยอ นักกีฬาชักเขยอ นักกีฬาชักเขยอหันมานักกีฬาชักเขยอคุณจะได้แชมป์ไหมคะ
ได้ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
เพราะว่าเปลี่ยนหนูออกแล้วเอาพี่คนนั้นไปแทน
คนไหนชักเขยอชักเขยอคุณจะเอาแชมป์ไหมคะปีนี้
คนนี้ เอาค่ะที่หนึ่งทุกทุกรายการเลยค่ะได้แชมป์แน่นอนค่ะ
ค่ะ ที่หนึ่งนะคะอ๋อ คนนี้เขาจะได้แชมป์นะคะ เขามาเอาแชมป์
พี่เป็นตัวแทนของหนู
โอเค ดูเขาเขาลงพลังกันแล้วนะคะ ต่อไปสีเหลืองนะคะ คุณจะมาเอาแชมป์ไหมคะปีนี้
แชมป์แน่นอนค่ะ
แชมป์กีฬาอะไรคะ
เอาชักเขยอแล้วกันค่ะ
เอาชักเขยอนะคะ ในทีมชักเขยอของคุณ
คนไหนเป็นตัวตึงชักเขยอคะ
ตัวตึงชักเขยอค่ะตัวตึงชักเขยอมานี่นะคะ เออนะคะ คุณมีวิธีการดึงยังไงให้ชนะคะ
ดึงสุดแรงค่ะดึงอย่างเดียว
ขอ ดึงสาธิตหน่อยค่ะ คุณจะดึงไงคะ ไปฝั่งนู้นกองเชียร์เขาอยากเชียร์ อะไรคะ ลงเลย ลงเลย ไปสีชมพูต่อไปเราจะไปสีชมพูนะคะ สีชมพูเนี่ยเขามีนักกีฬาตัวตึงนะคะชักเขยอน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวแทนชักเขยอของสีชมพูนะคะ
ชนะชักเขยอ
คุณคุณจะชนะไหมคะปีนี้
ชนะแน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แน่นอนค่ะ อ๋อเขามาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ค่ะ ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทุกทีมบอกว่าชนะนะคะ แต่เราก็ต้องรอติดตามในการแข่งขันต่อไปนะคะ
เดี๋ยวถามอาจารย์ประจำสีเลยค่ะ
อาจารย์ประจำสีวันนี้คุณคุณทีมคุณมาด้วยทีมอะไรคะ
แล้วแต่
เดี๋ยวแต่
แล้วแต่
ชนะวัฒนากันเดี๋ยวแต่
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นชนะเลิศ
โอเค อาจารย์คุณเน้นเข้าร่วมนะคะ คุณไม่ต้องเอาแชมป์นะคะสีชมพูนักศึกษาปีไหนคะเนี่ย อ่ากองเชียร์กันแล้วกัน แล้วต่อไปเราจะไปรอติดตามชมกีฬาเอ่อชักเขยอกันเลยนะคะท่านผู้ชมเราจะตัดเลยฟุ๊บ